เขาเรียกว่าอะไรอะ6 นาทีต่อกิโลอะประมาณนั้น
ฮะ6 นาที
ใช่
ชั่วโมงหนึ่งมึงวิ่งได้กี่กิโล6 นาทีต่อกิโล
อะปกติผมก็วิ่งไม่ถึงชั่วโมงอยู่แล้วอะประมาณ
ก็ใส่
30-40 นาทีผมก็หยุด
ก็ใส่สุดเฉยๆพี่
ไม่ 6 ชั่วโมงอะไรนะ6 กิโลต่อ1 นาที
ใช่
1 นาทีเนี่ยนะ
ครับ
หนึ่งนาทีได้6 กิโล
ครับ
มึงเป็นนักวิ่งโอลิมปิกเหรอไอ้เหี้ยมั่วซั่ว
เอาเขาวัด
เอาก็ใส่สุดไงพี่
เขาวัดกันอย่างนั้นจริงๆ
1 นาทีอะนะ
แต่ผมก็ไม่ได้วิ่งต่อเนื่องไง ผมไม่ได้เพจหกตลอดเวลาไง
อ๋อ
มันยังไม่ฟิตพอ
ไม่เอาจริง ไม่กูอยากรู้ว่าชั่วโมงหนึ่งอะมึงวิ่งได้หนึ่งกี่กิโลเอาแบบเต็มเต็มเลยอะ แบบ
ถ้าเอาเต็มเต็มแบบ
ทุกวันเนี้ย เอาแบบที่วิ่งได้ทุกวันเนี้ย
ผมเคยได้เร็วสุดอะ28 นาทีได้5 โล
We've secured control of Objective Able.
ก็แสดงว่าวิ่งที่10 กิโลต่อชั่วโมง
ประมาณ
We have struck the first blow.
อ้าวสโลวาเกียนำแล้ววะ
ต้องมันก็ได้ดาบเดิม
สลับฝั่ง
สลับฝั่ง
Must not allow the enemy to control so many objectives.
วิ่งผ่าควนมาตายเลย <laughs> อยู่ตรงเลยวะ
ใครไปตายอยู่ข้างหน้าวะน่ะ
เอาพี่เอาชุบให้ชุบให้
เออเห็นไหม ดีมีคุณธรรมก็ไม่ตายง่ายๆหรอก
ส่วนมากอะมีแต่คนชั่วตายฆ่าฆ่ายาก
เลยคนหนึ่ง
ทำไมดาราเวลาทำอะไรไปแล้วเขาชอบบวช เขาแปลงร่างนะ
ๆไม่ต้องไง
We now have control of Objective Baker.
ทำอะไรก็ได้ครับที่ไม่จะ บวช <laughs> ตลกดูตลก ล่าสุดก็หนุ่มกะลา
ก็เป็นคนดีไงบวชแล้วเป็นคนดีโห
คนจี
เออ มีแต่คนดีๆเท่านั้นแหละที่เขาจะบวชกัน
แปลงร่างเป็นคนดีเลย
ไม่มีช็อตแคมป์เลย ไม่มีได้แคมป์เลย เล่นแอสซอลก็ได้
อ๋อ อุตส่าห์ triple kill อ่ะไม่นานเลยอ่ะ
ขยะสังคมลุกขึ้นมาไป
<laughs>
ภาระอีก
3 คิวรวดนะเมื่อกี้
โอ้ยโดนสปอตอะไรวะเนี่ย
มาศพ
ยึดธงนี่ครับพี่
มาดูตรงไหม
เออเหอะเดี๋ยวสไนวะอยู่บนหัวเลย
เอาเกิดมาตายเลย
ไหน
อยู่บนหัวอยู่บนหัว mark ได้ไหมวะ เห็น mark ไหมไปอยู่ตรงนั้นแหละ อยู่บน mark อยู่บน mark
มึงมีภาระมากนะมึง
เจาะคนที่ไปยึดธงอะ
They're attacking Objective Baker.
มันยิงอะไรกันวะ อะไรกันน่ะ
เกมเร็วไงรีบวิ่งรีบยิงรีบฆ่า
มุบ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 
ใครช้าอด
อ่า
มุมมุมมุม มุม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 
มีชาอดหน้าแหงไปสองตัวข้างหน้ากู
<laughs> วิ่งก่อนตายก่อนนะครับ
เออ
โอ้ยไอ้เหี้ยกูตายได้ยัง ไง
We have secured control of Objective Charlie. Be sure we keep it.
หน้าขวามีคนตาย หน้าขวามีคนตาย ยิงอะไรกัน
ชุบชุบ
Able has been secured.
ชุบไม่ทันหรอก ตายตามยถากรรมแล้วกัน โอ้โอ้ตาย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 โคตรเจ็บโคตรเจ็บ
เออ
โอ้ย
โอ้โห
พี่โง่ๆตายเลย
RPG ไป
เฮ้ย มีชุบกูแล้ว วิทยายังไม่สิ้นคนดี
คนดีไม่คนตายที่เนี่ย
ตายไปเลยต่อ ตายไปเลยต่อ
คนดีไม่คนตายตรงนี้นะเอออะไรตัว
ตายไปเลย ตายได้ตายเลย
Presence at Objective Charlie.
ไปไปไปพุ่งผ่าควันไปเลย
ไอ้ต่อวิ่งโคตรมั่ว ต่อมึงวิ่งไปไหน
จาก หานกล้าพี่หานกล้า
ฐานกล้ายังวิ่งไม่ดูเลยฐานกล้าเหี้ยศัตรูเขาอยู่ข้างหน้ามึง
เออยิงมาเลยยิงเออ
เป็นสายแท้งไงสายแท้งรับ damage
เออ
อัน
ไม่ผมจะเป็นตัวชี้เป้าว่าเอออยู่ตรงนี้นะ
เออใช่ไหม
กล้ามึงพากูมาตายหานกล้า
ตาย
นี่
ตายสอง
มึง
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ
อยากเล่นด้วย
โอ้โหตีเต็ม
มีเต็มมีเต็ม
เตมเขาติวไอไง
เออ นี่เที่ยวกันนี่เที่ยวรถ
อ่ะไอ้โก้มี Battlefield ด้วยอ่ะ
ก็ซื้อแล้วเหรอ
ไม่บอก
เอ้า
เงียบไปแล้ว
ไม่บอก ทำไมผมจะไม่บอกเลย
ฮัลโหล ผีเสียงผมหลุด
เออ
ใครตายอ่ะ
มี โก้มี Battlefield ด้วยอ่ะ
พี่ก็ พี่ก็วิ่งหลังผมดิ
ไปด้วย
เดี๋ยวผมแทงเอง
ไปด้วย
ไม่มีครับ
ให้กูทุบขยะให้กูขี้เกียจ
ไปด้วย
โอ้
โดนแฮก
เออ
เอโดนเดี๋ยวยึด E เสร็จแล้ววิ่งกลับ
อ่ะ ไปไม่ได้
E รีบไปยึดไป รีบไปยึดรีบไปยึดอ๋อ บอกคนอื่นรีบ ตายเอง
ไปเลยพี่
มันรีบไปไหนกันวะ
รีบยึด E พี่จะได้กลับบ้าน
เกมเร็วเกมเร็ว
A โดน A โดน
double kill double kill ผม double kill double kill พี่
สาม กองหน้า
ยึด E เสร็จแล้วเราต้องวิ่งกลับนะครับ
ฮะ
ไอ้ยิงใคร
B โดนละตอนนี้
ชี้ เออเกมเร็วเกม
เอายิงเยอะสุดทำไมไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะเย้
ผมก็ E ผมอยู่
เย่
E เลย
ยิงเยอะสุดเขายิง27เลยนะ ไป
เฮ้ยโปรมาวะ
ไปเกมเร็วเกมเร็ว
เกมเร็วอะ
ไปสี่ดาวสี่ดาว
ใครขับรถเนี่ย
Objective Dog is no longer under our control.
ผม
We lost Objective Charlie.
ไปไหนแล้ว
อะไรอะไร
ต่อวอนวะพี่โพ
อะไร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 จริงเออตายแล้ว
ต่อวอนวะ
โอ้ ไอต่อไม่ยิงนะคุณ ตายหน้าแหก
โอ้ผมก็ยิงอยู่ข้างหลังพี่
พี่มาไก่ต่อเท่าไหร่พี่
เออ
มา ไม่สักทีเลย
โอ้ damage 6
มาต่อพี่ไม่ตาย
ด้านหน้ามันเป็นเกาะ
จะโหนไปทำไม
โอ้
มาพี่ได้
กูไปกับหนึ่ง
พี่แบงค์ไหนเนี่ย
โอ้ไม่โดน
นู่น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  ผมน้ำ
0 0
เอามาเดี๋ยวผมพาไป
โอ้
ผมพาไป
ยืนงงอยู่ก็ตายแล้ว
อ้าวตายแล้วเหรอ ไหนไหน
ยืนงงมาผมจุบ
ยืนงงอยู่นี่ไง ไม่เคย
อยู่ไหนวะเนี่ย
อันนี้ระเบิดเราใช่ไหมโอเค
น่าจะ
ทำไมผมไม่สปินนะผมกดชิปค้างแล้ว
The enemy is attacking Objective Easy.
เปลี่ยน ภาษาเปล่า อันนี้เราสับปินแล้วพี่ไม่วิ่งหรอก
เดี๋ยวกดชิปไม่มีเปลี่ยนภาษานะ
แน่ เฮ้ยมันกำลัง
ชิปมันเป็นภาษาเดียวไม่ใช่เหรอ
ไม่น่า
เอาเลย
ให้ผมหน่อยให้ผมหน่อย
เอาเล ย
We have lost our control of Objective Easy.
ถือว่า ผิดกับผมหน่อยให้ผมตอบภาษา
อ๋อโอเคโอเคโอ้โหเปลี่ยนลองเปลี่ยนภาษายังแบงค์
เออนั่นแหละเออ
<laughs>
<laughs> เออ
เดี๋ยวบอกเชื่อผม
เออ
ใช่ไหมแบบมันเป็นความคิดแบบ
พี่เลโอ
เด่นจัดอะ
แนวใหม่ไง
อืม เกิดแถวนี้
ไม่ยิงอะไรกัน
ต้องเกิดแถวนี้แน่เลย
มาชวนข้ามปีอะไรวะเผื่อวันหนึ่งไม่ว่างจริงจะไปไม่ได้
ไปไปแล้วเกมเร็วเกมเร็ว
บีครับ ท่านผู้ชม
B เสร็จแล้วนี่ไป A ก่อนนะ
เกมเร็วพี่เกมเร็ว
บีหาย
เบาๆนะ
ฮะ
Objective Baker has been secured.
เบา
<laughs> อะไรบอกอะ
ๆก็บีหายเบาๆ
<laughs>
ตายตายตาย
ยิงกดไว้ยิงกดไว้เพื่อนจะวิ่ง
กดไหนครับกดเก้า
อ้อ
พี่ วิ่งมานี่ตายเลย
จ่อขนาดนี้กูตาย จ่อขนาดนี้กูตาย
ตายสาม
กดเก้ากดเก้า
<laughs>
เอาทำไมตายหมด เอาทำไมตายหมด
ไอ้เหี้ยวิ่งมาอย่างกับบอยแบนด์
คนเดียวเก็บหมด <laughs>
มันโปรแน่เลยพี่มันโปรแน่เลย ไอ้ผมไม่ตายไป มันดี
วิ่งเยอะเกินนิ้วเท้ากูมีปัญหาเจ็บ
พี่ก็จะกดสปีดนะพี่ โอ้
โอ้โห เจ็บมันเจ็บมันเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก
หน้าใครนะหน้าพยาบาลน่ะ
เจ็บมากมันเจ็บมาก
หน้าต่อนี่หว่าตายยัง
นี่ ไอ้ผมอยู่แถวนี้ ไม่
Well done so far, but this is no time to relax.
ทำไมต้องเป็นพี่ที่ตาย ชุบหน่อยต่อไม่มีคนแล้ว
เจ็บ อยู่ไหนผมหาไม่เจอ
อยู่ลาน
ข้างหมด
ตื่นละ ไม่มีคนแล้วชุบได้
ไม่เห็นพี่ ไม่เห็นแบบไม่เห็นเลยมันขึ้นสัญลักษณ์กันแต่มันไม่เห็น มันคืออะไรวะ
มัน พี่ลุกแล้ว พี่ลุกแล้ว
ลุกแล้วแต่ผมยังเห็นแค่กระบาลพี่
ผมรับแล้วกัน ผมรับแล้ว
โดดรถนะ
อืม สีเขียวตายใครตาย
ไปแล้วโดดรถ
ตัวรถเจ็บไหมครับ
เนี่ย
เอ้า
<laughs> มาแล้วต้องกลับไปทางไหน
ใครยิง
ถ้ากูมาตายชัด
<laughs> ว้าว
กูมาตายชัด
เกมเร็วเกมเร็ว ไม่
โก้โก้โหลดทิ้งไว้แมป Battlefield อ่ะ
ยังไม่ซื้อเกมเลย
ดูใน Battle Pass เอง99 บาทต่อเดือน
เกมเชื่อมสัมพันธ์
เออล้มแล้วไม่ชุบ
<laughs> เกมเชื่อมสัมพันธ์
ลบแล้วครับ
อย่าล้มไม่เห็น <laughs>
อืมเป็น
ลองตายแล้ว <laughs> มาแล้วนะมาแล้ว มันอยู่
เออ
มัน
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ย
มา
พี่กอฟเนี่ยมันอยู่ฟากกำแพงของเราเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
รีบเก็บมันแล้ว เก็บมันแล้วรีบเก็บมันแล้วอุ้ยอุ้ยเท่ นี่มา อืมก็บอกอะไรไม่ใช่เก็บ
พี่กอฟโยนกระสุนให้หน่อยพี่
เดินยังไง
กด3
เออ
ไอ้นี่ไงได้กระสุนแล้ว กดอ๋อ อ๋อ
อ๋อโดนแทง โดนแทง
นี่ไงกระสุน
โอ้ไป
โอ้โห โดนเสียบไส้ติ่ง
มาอีกแล้วเนี่ย
อ่ะ หมดแล้ว
วิ่งมาเสียบ แย่จัง
โอ้โห
โอ้สไนบนหัวด้วย
ยิงมันไม่ตายมันใช้โปร
ผมชุบผมชุบ
ไม่ยิงเลยเมื่อ กี้
Just a moment.
ตามพี่อะ
อ่ะพี่ฮิวหนุ่ม แหละ
Explosive placed and counting down.
แง่โอ้ยเลย
Explosives ready here.
มีฝั่งเราล้มคนหนึ่ง
Throwing grenade!
มีสไนมีสไนอยู่
เนี่ยคิวสองแล้วพี่
ฮะ
โอ้ลง
Lit.
อยู่ข้างหลัง
พี่โดนมีดลงไป
Attention.
อะไรอะ
Now have control of Objective Dog.
อ้าวตายหนึ่งละ
มันใช้ระเบิดใหญ่ๆอีกแล้ว
เออโอเค เฮ้ย
อ่ะ
เกม
เจ๊ต่อคิว12
ไอ้ครับ
เช
เก่ง หนึ่งเล่นห้าแล้วตายเลย
นี่คือการวิ่งไปข้างหน้าแล้วยิง
โอ้เล่นแบบโซ
เออ เอาศพหนึ่ง ก็ดาว
อ๋อ
โอมี
Medic! Medic!
ตรงไปเดือดนะ
ใครเอาชุบผมมาแทงกระสุนเนี่ยเร็วมาก
We have lost our hold of Objective Charlie.
โอ้โหมันอยู่โคตรไกล มันไม่โดนโง่
อืม
โอ้เห็นมันก่อนแต่ยิงไม่โดน ตลกตัวเอง
อยู่ไหนวะ
อยู่ศพพี่เลย
เห็นก่อนยิงก่อน
Enemy medic spotted!
ชนะแล้ว
ชนะเอ้ยชนะแบบไม่มีคนใช้แฮก
เดี๋ยวนอนแล้ว
We are nearly beat.
เกมมัน เป็น
Objective Charlie is secure.
นี่ไม่
We have control of all objectives.
ชายชาติทหาร
เออ
ชายชาติทหาร
เออ แค่อะไรกัน
พวกชายแท้
อืม
ถ้าเราไม่ยิงเขาเราก็ต้องยิงเขา
อืม
กูบอกลุกนานแล้ว
ถ้าเราไม่ยิงฟันเราจะแปรงฟันได้ยังไง
แล้ว จบเลย
นอนยัง5 ทุ่มครึ่งไม่นอนนะ
ไปนอนพี่
นอนแป๊บโอ้ตะกี้คิว13ว่ะเออสุดยอดเลย
ให้เขานอนกัน